สบายดีเด้อพี่น้อง ขึ้นจากเกี่ยวข้าวป้าลุงเอ้ย มาเบิ่งเฟืองเฮาก็ได้บ่หลาย มาเบิ่งข้าวที่ปั่นได้จักกระสอบเนาะ เฮาเองก็ยังบ่ทันฮู้ ตอนนี้กำลังมัดปากกระสอบ ก็เอาขึ้นรถแล้ว ฝากเบิ่งฝากชม ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับป้าลุง คนน้อยไปอยู่นี่บ่ คนน้อยนี่นะ เฟืองไปให้งัวเจ้าของหั้นแหละกิน ได้จักกระสอบเนาะนี่ 32 สอบบ่ เข้าไปจักสอบ เข้าไปหกสอบ เขายังปาไว้อยู่บ่
ปาอยู่ 22
ฮะ
ปาอีก 22 เอาลูกอ่ะ
ยิง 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 ผู้ไปซ่อมทางหัวรถไถไป ไป พอสิเอาเขามา
100 ต่อ 6 บ่
101 ต่อ 6 เฮ้ย ได้ประมาณจักสอบนี่ รวมแล้วตัวปั่น
122 สอบ
เข้าไปหกสอบ ตัว 22 ปลายมันปั่นนี่แค่หนา เขาก็มาไล่เอาบ่ อ๋อ เขาขึ้นรถไถ อึบ แล้วพอน้องหลีแก่เมือให้น้องหลีเลยบ่ หรือว่าจะสิแก่เมือเองบ่ เฮาแก่เมือเองก็ได้ซะ เจ้าแก่เมือกับพ่อใหญ่แหละ ยกขึ้นเฮือนไว้ให้ลาว แล้วต้องเอาเข้าเฮือน แล้วบ่เอาเข้าเล้าเด้อแม่ใหญ่ ขึ้นไว้เฮือน <laughs> แม่ใหญ่เริ่มบ่อยากไหวแล้วเนาะ ยังสูงนี่ ได้บ่ ฮึบ
กำลังมาอีกเด้อ
ลาเฮ็ดหยัง ทำรถไถบ่เฮ้ย พี่มาสอมทางตีนพี่ลูก อ้าข่าวพ่อหน่อยก็เต็มตารางเที่ยงเลยค่ะลูกสาวเรา ฮึบ
เราไม่ได้ปั่นเนาะ ตัว เอาบ่ได้มันทุกมันจะหาบ่ หาสอบเนาะเป็นเพื่อน
เอาเมื่อเบิดบ่นี่
เบิดโอเค30แต่เก่า
เออ
เป็นสอบเลย ผมมีรถ
คนเข้ามาไว้ ขนาดปั้นอีก คนละ โอ้ ยิบ ตึมลงไป คือว่าขึ้นซิ่งเข้าดับเบิลให้น้องพี่หน่อย จนเซ่แล้วก็
โดนอยู่แล้วเนาะ 8,500 เบิดเรื่องนี้ได้ 8,500 เบิดอยู่บ่
ไล่เบิ่งได้เนาะ
8,500 หรือ 9,000 อันนี้แหละเบิดรถ มันจะได้พอได้ฮอตมือ
ติดติดลูกพี่ติด ตัดรถลูกพี่
เฮ้ยเรื่องตอกตะปูก็ตอกน้ำอยู่ข้างหน้าเรา ตอกพวก ลงให้
มาสมรถ
เอาให้แกงรถก่อน กินก่อนไป
เอาแม่แนวแกงติดเลย
ลบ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 ไป ลบก่อน เดี๋ยวให้เบิ่ง
แม่ยายสิแกงรถให้เบิ่งลูก
แกงเดี๋ยวก่อน ลบลบลบก่อน นี่ได้แล้วได้แล้ว อยู่ไปช่างแล้ว โอ้ มีหันอยากหันหล่น
มีเอาเมื่อให้แม่ใหญ่เลยบ่
บ่ เมื่อเราคน
<laughs> เอาไว้แล้ว
เอาไว้แล้ว เอาเนี่ยปกไว้ นี่ยังบ่ทันเอาขึ้นเล้าดอก แต่ว่าปกไว้ให้มัน
เอาลงอันตั้งไว้เท่านั้นแหละเนาะ
ตั้งแล้วมาแหย่ปกไว้บ่ให้มันกัด
น้ำโตมันออกมาแล้วก่อน น้ำโตเจอแล้วก่อน เมื่อ ไปเล่นทางใดแล้ว เฮ้ย ที่หัน
เอาไว้ลูกพี่ สิเอาเข้าเมื่อไรนี่
ป้าป้าป้า เอาย่อลงให้มันแล้ว เขาจะเมื่อเลย ไปทางใหม่
อันนี้ปืนนะครับเนี่ย
เอาแม่ เอาแม่ เอาเลย เอาคืน ขึ้นพญาอย
ปืนเนี่ย เอาให้พญาอยอ่ะนะ เล็กให้พญาอย เอาปืนมาครับเนี่ย เออ ออก ออกเด้อ เดี๋ยวออกเด้อ
เอาแม่อุ้มปะ มาห้ามก็จะขี่รถบ่
โอ้ย ขี่บ่ได้ เขาสิเต็ง
เขาสิเต็งทับ มาแม่อุ้มมา นั่นรถไถสิ มื้อนี้ขี้เมฆหลายเด้อพี่น้อง ขี้เมฆหลาย ยิงพญาอย ปัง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  ของเล่นเขาดอกพี่น้อง เซมาดอกให้ ล้มล้มล้ม ไป ย่าง ปังปัง ยิงถอยแล้ว ปัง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  มาค่ะเด้อ ในของเล่นใหม่แล้วพู้น โอเค เข้ามาแล้ว ปัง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  ยิงดู ปัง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  เกี่ยวเขา ตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยอยู่ ตาเป็นไง ไปเลย ย่างย่างย่าง ย่างย่างย่าง ขึ้นเฮือนเฮาปะ ไปเบิ่งพ่อย่อลง เอ้ย
ยิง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 
ยิงถอย น่า แม่ทักคือยังนี่ ไป มันเฉพาะอัน สอบหนึ่งประมาณจักโลเนาะ
แต่รอบ35
ฮะ
35 36
ที่อ่อนอีก37ได้อยู่
37เต็มที่ แสดงนักแน่นะอย่างแต่37ได้อยู่
เรียนว่าบน
เนื้อได้เอาแบบปูแยงแหละ ปูบ่แยง ปูแล้วเขาไปตั้งเลยปกไว้บ่ บ่ปูก็ได้เอาปกไว้ก็ได้เนาะ
ปกไว้ มันพูดอย่างนี้อยู่ มันดอก
เดี๋ยวเราคนเขา
พ้นมากกับบ่อันบ่ห่วงปานใดดอกบัดนี้
รอบเดียว
รอบเดียว
โอ้ยเหลืออีกแต่10สอบอยู่บ่ เอาเด้อพี่เด้อ เหลือ10สอบก็ยังดี เอาสิมา เอาเด้อลูกเด้อ เอาก่อนลูกเอาก่อน
มายืนทางแม่พี่ลูกยืนทางแม่แล้ว เออยืนหันแล้วเออปังปังเลยสิ ปัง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 อย่าไปวน ไปยืนอยู่บนรถไถไปบ่แม่นยืนอยู่บนรถจักรไป
ย่อเธอมัดที่เกิดเนี่ยย่อไปย่อมารวมก็รอบสองรอบสามรวมเขารวมเขาแล้ว32เออประมาณ200ประมาณ10สอบไปแล้ว
ดึงกระสอบมันอยากพลอยเนาะพี่หน่อย
ในโทรศัพท์เปิดฟังเลย
ก็อีหยังกับข้าวเดียว ลูกลูก ไป อย่าไปวนทางไหนสิไปทางไหนน่ะ ย่อบ่ได้ได้โตน่ะโตน้อยๆนี่อย่าไปย่อสอบเขาบ่ได้ได้
ย่อรับอีก
อือ
โอ้
มาพี่มามาพี่มา ย่อป้าไว้หนีซะก่อน มือสองมือเดียวขึ้นเหล้า ก็ให้น้องหลีด ให้ไปเลย กินอยู่บ้านกับแม่ใหญ่ แต่ตอนนี้ยังหาน้องหลีดบ่เห็นอยู่ ไปอย่างไรเราจะไปหานำลูกเราอยู่ ไปเบิ่ง ไปจังไดเนาะลูกว่าสิ
เดี๋ยวจะได้เขาได้หน้ามันกินคือหายโต
ตัวสิเอาอยู่บ่เขานี่ว่าสิ
เอาหมดได้เนาะ
พอเอาเบิดแล้วได้ลูก
สิว่าเลยเนาะ
บอกมาใกล้เลยบ่ ว่าสิเซาแล้วบ่ไข้นะ ว่าสิ โอ้ย เซาแล้วแหละ หอบทีบเลย
เขาไข้ไปยังไงเลย เออ ว่างอยู่ เออ
พ่อใหญ่ได้งานอีกแล้ว ไปเลย บ่ได้สิได้เงิน กินข้าวกินน้ำแล้ว มัดข้าวให้เขา มีงานจ้าง
มีงานแบบตัวนี้ ไปทางใดก็มีแต่งาน
งานหลาย
ไปแยกบ้าน
เมื่อวานนี่ติ มาพี่ลูกมาพี่
เข้ามาเลย
หือ
สบายดีพี่น้อง
โดย
แล้วบ่
ว่าอยากให้เบิด ว่าอยากให้เบิดนี่แหละ
ยังไงหลาย
นี่แหละ ยังแต่เขตนี่มาฮอดกกขามนี่ ฮอดสุกนะ ยังบ่ได้หลายคือที่แล้วอยู่ดอก มื้ออื่นพ่อใหญ่อ่อยเขาบ่ได้ไปไสก็ลงมัด
โอ้ มาหามสันต้นมักสีดา เซมาก็มาขึ้นต้นสีดานี่ เอาเมือเป็นขอดเสือพี่น้องเอ้ย เซมาก็ได้ มันหลายเลยมักสีดาค่ะ หลายคนก็เบิ่งก็ โอ้ย อยากเด้ อยากได้กินมักสีดาได้ ผมมาห้ามสั่นให้หลายเนาะ ห้ามใส่มักสีดาให้ป้าลุงบ่ โผดโผด <laughs> เป็นตามภาษาหมอแหละ ดื้อปานใดดอก เหลือง มาแม่มาดูครับ แม่มาดู ดีครับ มา ยก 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 นี่ ยก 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 โอ้ กัดเลย พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่ติดตามรับชม